insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติ ขอโทษชาวบ้านหมู่บ้านสวนสน ถูกน้ำท่วมในรอบ ยี่สิบ ปี หลังยกเครื่องสูบน้ำออก สั่งนำโมบายยูนิตเข้าไปแก้ไข พร้อมสั่งการเขตดูแลจุดน้ำท่วมซอยย่อย และเตรียมจัดทำแผนที่ภาพรวมทั้งกรุงเทพเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมทุกจุด กลายเป็นประเด็นดราม่าเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครของนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกรณีวันที่สองสิงหาคมเพจ Facebook สำรวจโลกโพสต์ภาพน้ำท่วมในหมู่บ้านสวนสนซอยรามคำแหงหกสิบแขวงหัวหมากบางกะปิกรุงเทพมหานครพร้อมระบุอยู่มา ยี่สิบ ปีไม่เคยท่วมเพราะมีเครื่องสูบน้ำแต่ขณะนี้ไม่มีแล้วพร้อมติดแฮชแท็กถึงผู้ว่าชัชชาติและน้ำรอการระบาย ซึ่งภายหลังนายชัชชาติได้กล่าวขอโทษและสั่งการให้เขตแก้ไขปัญหาและให้นำโมบายยูนิตเข้าไปแล้วเบื้องต้นทราบว่าเขตได้เคยติดตั้งปั๊มน้ำไว้ที่หมู่บ้านแห่งนี้แต่หลายปีที่ผ่านมาไม่เกิดน้ำท่วมจึงได้ย้ายปั๊มน้ำออกไปในจุดอื่นที่มีน้ำท่วมซึ่งตนได้สั่งการให้หาปั๊มมาติดตั้งภายในคืนนี้และจะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์พร้อมบอกว่าขณะนี้คลองหัวหมากก็น้ำเต็มเสมอระดับถนนด้วยเช่นกันแต่จะเร่งแก้ปัญหาให้ส่วนพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังตามถนนหมู่บ้านก็ติดขัดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำที่มีขยะเข้ามาติดดังนั้นขอให้ชุมชนช่วยดูแลเรื่องขยะร่วมกัน นายชัชชาติได้กล่าวถึงสถานการณ์ฝนตกหนักซึ่งมีปริมาณสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย มิลลิเมตร โดยยอมรับว่าฝนตกหนักเกือบหลายจุดในกรุงเทพซึ่งการระบายน้ำตามถนนสายหลักสามารถแก้ปัญหาได้ดีเนื่องจากศูนย์อำนวยการน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำจะมองเห็นภาพรวมของปัญหาน้ำท่วมตามถนนสายหลักแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือถนนสายย่อยถนนตามหมู่บ้านซึ่งจุดนี้ยอมรับว่าไม่มีรายงานสถานการณ์ขึ้นมาโดยได้สั่งการมอบหมายให้ผู้อำนวยการเขตในแต่ละเขตไปรับผิดชอบดูว่าจุดไหนที่มีน้ำท่วมขังให้ส่งข้อมูลมายังส่วนกลางและแก้ไขสถานการณ์หน้างานเช่นการจัดรถรับส่งโดยตอนนี้ทางทหารเตรียมความพร้อมที่จะมาช่วยอยู่แล้วเบื้องต้นยอมรับว่าถนนสายย่อยที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดฝอยทางกรุงเทพมหานครไม่มีข้อมูลที่เพียงพอซึ่งกำลังจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้สั่งการสำนักงานระบายน้ำและสำนักงานผังเมืองนำข้อมูลทั้งหมดมาบูรณาการกันและให้ผู้อำนวยการเขตส่งข้อมูลจุดที่น้ำท่วมตามซอยย่อยเข้ามาด้วยเพื่อให้เป็นภาพใหญ่ในการแก้ปัญหาร่วมกันและใช้ทราฟฟี่ฟองดูพิจารณาควบคู่ในการแก้ไขปัญหา ส่วนขณะนี้สถานการณ์น้ำในคลองของกรุงเทพมหานครหลายคลองนั้นเต็มตลิ่งเช่นคลองพระโขนงที่รับน้ำมาจากหลายจุดเช่นคลองลาดพร้าวคลองพระรามเก้าคลองหัวหมากที่จะต้องระบายน้ำไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ระดับน้ำในคลองพระโขนงกับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเสมอกันแล้วโดยจะต้องใช้วิธีปิดประตูระบายน้ำและใช้เครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำออกตอนนี้มีแนวทางให้ตัดน้ำจากคลองลาดพร้าวไประบายทางคลองบางซื่อเพื่อเป็นการช่วยพร่องน้ำออกไปทางกรุงเทพตอนเหนือลงแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนประตูระบายน้ำคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตขณะนี้ได้เปิดประตูระบายน้ำสูบน้ำออกวันละ สิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและกรมชลประทานยังได้ช่วยระบายน้ำไปทางคลองเปรมประชากรในพื้นที่เขตหลักหกจังหวัดปทุมธานีถือเป็นการช่วยตัดมวลน้ำที่จะเข้ามาในกรุงเทพนับเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ